สวัสดีครับ คุยกัน เอาใหม่ เอาใหม่ สวัสดีครับ ธรรมมันเรื่อยๆ ซึ่งผมมีเรื่องเล่าหนึ่งมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังนั้นคือการที่เรามุ่งเน้นสู่การมีชีวิตของตัวเรา ชีวิตนี้จะสร้างสรรค์ได้อย่างไร ในเมื่อเรารู้สึกว่าการที่ให้กำลังใจ หรือส่งเสริมสิ่งที่เราเชื่อมั่นให้เกิดการเติบโต เราจะมีสิ่งที่เรียกว่าหัวใจของชีวิตได้อย่างไร มีอยู่เรื่องเล่าหนึ่งที่ผมได้พบเจอในหนังสือ ซึ่งเป็นเรื่องเล่าที่น่าสนุกและเฮฮากันอย่างดีเลยล่ะ มีหัวหน้าและลูกน้องได้ดูแผนการที่จะได้รับโบนัสในปลายปี ซึ่งลูกน้องก็โทรมาหาหัวหน้าว่า หัวหน้าครับ หัวหน้า หัวหน้าค่ะ แย่แล้ว กล่องที่เราแพ็คไม่พอ ส่งไปที่ประเทศญี่ปุ่น ซึ่งหัวหน้าก็ได้ลองดูอีกครั้งว่าข้อมูลนั้นจริงหรือเปล่าในการสร้างสินค้าให้ไปดังประเทศญี่ปุ่น ซึ่งหัวหน้าก็ได้พบเจอว่าเราทำมันพอ เรามีกล่องแพ็คพอ และหัวหน้าก็ได้เดินไปที่ท่านผู้หญิงผู้นั้นในภาย 15 นาที เมื่อเดินไปแล้วก็ได้พบกับความจริงว่าลูกน้องบอกถูกต้องแต่มันไม่พอ หัวหน้าเลยตั้งข้อสังเกตว่าในเมื่อกล่องไม่พอเราจะเอากล่องที่มีอยู่เอามาจากไหน เมื่อหัวหน้าลองโทรไปที่สถานที่แห่งหนึ่งเพื่อให้กล่องนั้นได้พอเพียงในการสร้างสิ่งต่างๆ ซึ่งเมื่อสิ่งเหล่านี้ มีคนตดดังด้วยอ่ะทุกคน ซึ่ง เอาเข้าเรื่องกันมาต่อ ซึ่งในที่นี้ก็หมายถึงว่า เราจะใช้กล่องให้เพียงพอได้อย่างไร หัวหน้าเลยโทรไปหาคนที่ผลิต ซึ่งสิ่งนั้นก็พอ กล่องพอใช้และใช้งาน และส่งทันตามเวลา หลังจากนั้นหัวหน้าก็ได้ให้บทเรียนอันหนึ่งแก่ผู้บริหารท่านหญิงว่า ฉันให้หนังสือคุณ2เล่ม ให้คุณไปสรุปมาว่าสิ่งที่บริการหรือการจัดแผนกลยุทธ์อีก2สัปดาห์มาสรุปให้ผมฟัง ซึ่งท่านผู้หญิงคนนั้นก็ไปสรุปให้หัวหน้าฟัง ด้วยการนี้ก็เป็นด้วยความตั้งใจที่เธอไม่ได้ถูกลงโทษ หรือทำให้งานนั้นเสียหาย เธอก็ยังสรุปมาได้อย่างยอดเยี่ยม โดยยื่นให้หัวหน้าต่อ2อาทิตย์ถัดมา พอยื่นเสร็จปุ๊บ หัวหน้าก็เริ่มทำให้เธอนั้นเอานำไปใช้ ทำให้เธอนั้นได้มีความวินัยและไตร่ตรองมันมากยิ่งขึ้น นี่แหละครับข้อความที่บอกว่าไม่มีอะไรทำไม่ได้ เพียงเราหาความรู้ในด้านต่างๆไม่มากพอ